คือแน่นอนครั้งที่ 3 ครั้งที่ 1 ก็คิดว่าเราก็ทำมาใช่ไหมครั้งที่2เราก็คิดอะไรให้มันแตกต่างครั้งที่3นี่มันต้องบ้ากว่าเดิมแน่นอนครับผมก็
อืม
ไม่อยากให้คนพลาดจริงๆครับผมคือต้องมานะครับผมใครยังไม่มานี่แบบเสียดายจริงๆนะครับถ้ายังไม่มานะฮะก็ฝากด้วยนะครับ
อืม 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 อืมแต่ละคนอยากทำอะไรบ้างพอครั้งที่สามแล้วมันต้องแบบ <coughs> พรั่งพรูเพราะประสบการณ์มันมาก
โหนี่เลย นี่เลยองลี
ใครใครสุด
ครั้งที่สามครั้งที่สามลอยมาพี่
อะไรนะ
บินบินบินมาเลย
ลอย ลอยมา
ลอยมา
ใช่ครับ
อยากให้ทุกคนเอาพุทนี้ขึ้นเลยลอยมา
อื
ลอยจากข้างนอก
ม
Impact ก่อน แล้วก็เขาก็จะเปิดหลังคาให้พี่
โหไม่ใช่ราชมังเนาะ
แล้วก็ปล่อยลงมาใช่ไหม แล้วก็จะมีบ่อน้ำ แล้วก็จะเปิด
เราให้
พลุให้โชกุนขึ้นมาเต้นต่อใช่ไหมครับ
ใช่ผมก็จะขึ้นมาจากน้ำ
ปุ๊บแล้วพี่กันก็จะขี่ม้ามาใช่ไหมครับผม แล้วก็จะเหวี่ยงแส้ปุ๊บไปโดนกร
อ่า รวบก่อนรวบก่อน
แต่กรจะเป็นหุ่นยนต์ใส่หุ่นยนต์ มันก็เลยจะกระเด้งกลับไปโดนวิกเตอร์
อ้าวใช่ใช่ใช่
แต่วิกเตอร์เขาก็จะเป็น feel แบบ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว เป็น feel แบบเหมือน devil
เอา devil
ใช่ครับ แล้วก็มาจบที่พี่คิมที่เป็นอะไรนะ เป็นพี่เป็นอะไรนะ metal อะไรนะ
คืองี้คือวิกเตอร์เป็น devil ใช่ป่ะพอแส้โดนเหวี่ยงโดนวิกเตอร์ปุ๊บแส้มันขาด
อ่
ครับ
พอมันขาดปุ๊บเนี่ยพอเวลาขาดเนี่ยพอขาดไปแล้วอากาศตอนจังหวะโซ่มันขาดอากาศโมเลกุลมันหล่อรวมเข้ามาแล้วมาโดนที่
า
อ่า
ปุ้มมันเลยกลายเป็นเหล็ก
เออ
แล้วก็เป็น metal แล้วเป็น
ขาดอากาศแล้วตอนเนี้ย
ใช่เราสอง
metal
ขาดอากาศแล้วตอนเนี้ย
คนช่วยหันไปไม่เราสองคนช่วยหันไปดูหน้าพี่กันด้วย
พี่กันยิ้มแปลกๆพี่กันดูสรุปให้น้องๆหน่อยสิ
พี่กันช่วยสรุปนิดนึงสรุปสั้นๆว่าเป็นยังไงบ้างครั้งที่สามของเรามันจำเป็นยังไงที่พูดมา
ที่พูดมาคือมันจะไปเรื่อยครับผม
เออเออ
<laughs> ไม่จริงๆ อย่างที่น้องๆบอกมันมีความอลังการ มันมี special มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ในนั้นอยู่แล้วครับ ก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามผมก็ไม่กล้า spoil เยอะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ว้าว
อืม
มันจะไม่ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมเราอยากมีคาถาให้คนกดบัตรไหมเพราะว่าบางทีเดี๋ยวมันโซเอาก่อนแล้วไม่ทันนะ
โอ
โอ้โห
้ ผมก็จริงๆ ผมก็อยากให้ทุกคนแบบขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันครับ ผมไม่ว่าจะเลือกโซนที่นั่งไหนก็ขอให้ถูกใจทุกคนแล้วกันนะครับผม
ขอให้ได้ขอให้โดน
เออ
สาธุอนุโมทนา
อืม
อนุโมทนาสัก
บุญครับ
เออนอกจากครั้งที่สามแล้วปีหน้าเราจะมีเอเชียด้วย
เอเชียทัวร์ครับเพิ่งประกาศ
อ๋อ
เป็นยังไง
ไป
ใช่ครับ
บ้างมันโปรเจกต์นี้มันเป็นยังไงบ้างแล้วมันมีกี่ประเทศที่สามารถพูดได้
จริงๆ ต้องขอบคุณทาง Hello Boys ด้วยครับผมที่
จริงครับ เดี๋ยวดี
เลยดูดีนะครับผมที่จัดงานนี้ขึ้นมานะครับผมก็มีโอกาสได้ทำงานกับทางเลยดูดีอีกรอบนึงแต่ว่ารอบนี้ก็เป็นการทัวร์ครั้งแรกของเรา PROXIE จริง ๆ เลยครับ จริง ๆ ก็ ผมไม่แน่ใจว่ามัน spoil ได้มากน้อยแค่ไหนฮะแต่ว่าผมพูดได้ว่ามันอาจจะมากกว่าหนึ่งฮะ
อืม
แต่อาจจะไม่ลง detail ว่ามันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
มากกว่าหนึ่งนี่คือหมายถึง
หมายถึงว่ามากกว่าหนึ่งประเทศครับผมอาจจะมีมากกว่านั้น
ประเทศ เออ
แล้วก็อันที่หลายๆคนหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้แล้วกันอันนี้สามารถประกาศได้คือจะมีUSA ครับผมที่เราจะไปกัน3วงครับก็จะมี PROXIE มี Atlas
อืม อ่า
ก็เซฟ
แล้วก็เป็น PERSES ครับเป็น 3 เพื่อนไกลตลอดปันครับผม
ฝั่งนู้นเตรียมตัวยังไงบ้างคุณกรณ์กับ วิกเตอร์
ยังไม่ได้พูดเลยอะ
อ่ะ
ครับผม
อ่ะพูดหน่อยจานวิก
เออ
สำหรับคอนเสิร์ตหรือสำหรับเอเชียทัวร์
อ่ะคอนเสิร์ต3 ปีก่อนอ่ะสาม
สำหรับคอนเสิร์ตแล้วก็เหมือนแบบเราก็มี planning ครับผมใช่ว่าเราจะแบบมีเพลงอะไรบ้าง มีใครมาบ้าง
อืม
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้
เอ๊ะแปลกๆนะครับ
จะมีเราหกคนใช่ไหม
จะมีเราหกคนครับ
ยังมีเราหกคนครับ
อ่า
ใช่
อ่าก่อนเป็นไงบ้าง
ก็ประมาณแค่นี้ครับ
ครับก็ดีครับ ตามเพื่อนๆเลยครับก็มันอลังการยิ่งใหญ่กว่าเดิมแน่นอนครับ แล้วก็ ด้วยความอยากของเราต่างๆเนี่ยเราจะเอามาใส่ในคอนเสิร์ตที่ 3 แน่นอนครับ เพราะฉะนั้นก่อนเชื่อว่าคุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอนที่ทุกคนจะมาดูพวกเราครับ
อ่ะย้ำอีกทีต้องวันไหนแล้วกดยังไงบัตร
อ่ะช่วยคุณ
ครับผมคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต3 PROXIE นะครับผมสามารถกดบัตรได้ในวันเสาร์นี้
6
วันที่ 6
วันที่ 6
ธันวา
ธันวาคมนี้
ธันวาคม
ใช่ครับผมสามารถกดบัตรได้นะครับผมอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะครับผมซึ่งคอนเสิร์ตเราจะจัดที่
ใช่ฮะ
Impact Arena นะครับผมวันที่ 24 มกราคมนะครับ
ปีหน้า
เดือนเดียวนี้เออโอเคครับขอบคุณครับ
นะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะต้องการจ้า
ฝากด้วยนะครับ